ในหนึ่งขบวนรถไฟก็เหมือนหนึ่งชุมชนนะครับ ก็ต้องมีระบบสาธารณูปโภค หรือแม้ตัวเครื่องยนต์เองก็ต้องใช้น้ำในการหล่อเย็นนะครับ วันนี้พวกเราจึงมากันที่นี่ เป็นการเดินระบบท่อส่งน้ำประปาไปยังสถานที่จอดพักของขบวนรถไฟนะครับ เพื่อเติมน้ำหรือระบบสาธารณูปโภคของรถขบวนรถนะครับ โดยที่จุดจัมป์เมนอยู่ห่างจากจุดพักคอยของขบวนรถไฟเป็นระยะทาง 360 เมตรนะครับ ใน 360 เมตรนี้เราใช้ท่อ PVC นะครับ โดยที่เดินมากับรางน้ำฝน และอีกส่วน 200 เมตรที่เหลือไปยังจุดจ่ายน้ำเราใช้เป็นท่อ PE นะครับ
มีตั้งแต่นมสด บราวน์ชูการ์ ชาไทย ชาเขียว โกโก้ กาแฟ เปลือก โซวีปูเตอร์
โดยที่ระยะ 200 เมตรของ PE ก็จะแบ่งเป็นหัวจ่ายอีก 3 จุดนะครับ งานนี้จะว่าไปก็จะเกิดอาการหลอนๆนิดนึงนะครับ เวลาเดินข้ามผ่านทางรถไฟ เราจะต้องแงะซ้ายแงะขวาเพื่อให้แน่ใจก่อนนะครับว่ามีม้าเหล็กวิ่งมาหรือเปล่า
มะพร้าว มะลิง มงเขียว นมชมพู โยเกิร์ต
เราเริ่มจาก 200 เมตรปลายทางที่เป็น PE ไปก่อนไปหาต้นทางนะครับ
องุ่น เลมอน พันธุ์สับปะรด มะม่วง แล้วก็มีแตงโม แตงโม แตงโม ก็มามากมาย ถูกอกถูกใจเนื้อแดง ต้องเป็นเมนูไหนดีครับ ขอบคุณที่เข้าถึง ซิกเนเจอร์เลเยอร์คัตต้องฟอร์ฟูพาวเวอร์ ออนเดอะร็อกเดียวร้อยมันตอบโจทย์ มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ ต้องมาด้วยตัวท่านเอง
ส่วนท่อ PVC เราใช้วิธีดันลอดมากับรางน้ำนะครับ โดยที่เราจะวัดระยะแล้วแบ่งเป็น 3 โซนนะครับ โซนละ 100 เมตร โดยที่ 100 เมตรแรกสุดตรงไหนเราก็เปิดฝาตรงนั้นนะครับ ให้โผล่ตรงที่เปิดฝาพอดีนะครับ แล้วก็วัดไปอีก 100 เมตร แล้วก็ดันกลับเข้ามาหากัน พอดันกลับเข้ามาหากันประสานกันก็เป็น 200 เมตรใช่ไหมครับ แล้วก็วัดไปอีก 100 เมตร แล้วก็ดันกลับมาหาที่จุด 200 เมตร เป็นอันเสร็จจบครับ ประสานด้วยจีโบ
มะพร้าว มะลิง มงเขียว นมชมพู โยเกิร์ต ลูฮาวายองุ่น เลมอน พันธุ์สับปะรด มะม่วง แล้วก็มีแตงโม แตงโม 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 ดูก็ว่า รับประทานถูกอกใจแตงโมมาใหม่ใหม่แตงโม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 ลูกโตหวานน่ารับประทานถูกอกถูกใจ
ครับผมและนี่คือเรื่องราวของการเดินท่อระบบประปาไปที่จุดเติมน้ำของระบบสาธารณูปโภคในขบวนรถไฟที่จุดพักจอดนะครับ และนี่คือทั้งหมดของเราทีมงานน้ำบานในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ สวีดัสสวัสดี